นักล่าอาหารอีกคนนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ปรากฏออกมาในเรื่อง TORIKO กันเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับผู้ที่ถูกวางบทให้กลายเป็นตัวโจ๊กและตัวฮารวมไปถึงตัวประกอบในเรื่องของ TORIKO จนแทบจะออกมาทุกซีนในเนื้อเรื่องกันอยู่แล้วนะครับแต่หารู้ไหมว่าเขานี่แหละครับคือชายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยโชคแห่งอาหารที่มากมายมหาศาลและแทบจะไม่มีใครเทียบเขาได้เลยล่ะครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของนักล่าอาหารที่ใครนั้นก็ต่างจำชื่อของเขาผิดจนเรียกผิดอยู่หลายครั้งนะครับอย่างซองเกกันครับ เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เราได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นะเราจะมาดูเรื่องราวของนักล่าอาหารสุดฮาอย่างตัวของซองเกกันครับว่าในเรื่อง TORIKO นะเขามีบทบาทอะไรกันบ้างแต่ก็ต้องขอเตือนมาอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะ TORIKO ยอดคนเปิบพิสดารหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนรวมไปถึงข้อมูลที่ทางเราได้รวบรวมมานั้นหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยครับเอาล่ะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูประวัติของซองเกกันก่อนครับซองเกนั้นเนี่ยเป็นชายนักล่าอาหารนะที่ตอนนี้ตอนเริ่มเรื่องนะครับมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ปีแต่หน้าพี่แกเนี่ยก็เหมือนกับลุงมากๆเลยนะครับเขานั้นเกิดวันที่ แปด กรกฎาคมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรและหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียวกรุ๊ปเลือด บี ครับดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมแปลกๆอะไรบางอย่างนั่นเองครับเราก็จะเห็นได้จากตัวของเขาเนี่ยแหละเรื่องราวในอดีตของซองเกนะไม่ได้มีการปรากฏออกมาให้เราทราบนะมีแต่เพียงเรื่องที่เขานั้นได้เป็นนักล่าอาหารแล้วก็มีเบ๊อยู่สองคนที่มีชื่อว่ามานาบุและตัวของชุซากุเท่านั้นเองครับ
来ねえと思ったらこんなところにたくさんあるじゃねえか。なめやがって。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูบทบาทของซองเกในอนิเมะกันบ้างนะครับซองเกนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่สามนะซึ่งเป็นช่วงที่ TORIKO นั้นกำลังจะขึ้นรถไฟไปตามล่าวานปักเป้านั่นเองครับตัวของซองเกเนี่ยก็ได้เข้ามาโวยวายใส่ TORIKO เลยครับว่า TORIKO นั้นเหมาเหล้ามากินคนเดียวทั้งหมดนั่นเองแถมเบ๊ของซองเกเนี่ยก็ยังโชว์เมนู full course ของซองเกให้กับ TORIKO ได้เห็นอีกด้วยครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย TORIKO ก็ได้แบ่งเหล้าให้กับซองเกไปโดยที่ซองเกนั้นบอกกับลูกน้องของตัวเองแหละครับว่า TORIKO นั้นกลัวเขาก็เลยยอมแบ่งเหล้าให้นั่นเองหลังจากนั้นแล้วเนี่ยซองเกก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในตอนที่เขาโม้ใส่นักข่าวว่าได้ไปถึงหาดของวานปักเป้ามาแล้วหรอครับแต่ความจริงแล้วเขาเพียงแค่วิ่งหนีกิ้งกือออกมาจากถ้ำของวานปักเป้าเท่านั้นเองเมื่อซองเกออกมาจากถ้ำแล้วเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ปากถ้ำนั้นได้ถล่มลงมาครับซองเกนั้นก็ได้โม้กับเบ้ของเขารวมไปถึงนักข่าวเลยครับว่าเขานั้นล่วงรู้ล่วงหน้านะว่าตัวของถ้ำนั้นจะถล่มลงมาก็เลยรีบวิ่งแจ้นออกมาก่อนอีกทั้งตัวของซองเกนั้นยังช่วยเหลือนักข่าวในการสังเกตกล้องที่นักข่าวแอบติดเอาไว้ที่หมวกของโคมัตสึอีกด้วยครับต่อมาก็จะเป็นในช่วงที่พวก TORIKO นั้นไปล่าบีบีคอนกันนะซองเกรวมไปถึงลูกน้องของเขาเนี่ยได้ปรากฏตัวออกมาโดยการถูกสัตว์ป่าไล่ล่า จนเจอเข้ากับตัวของโคมัสึครับเมื่อโคมัสึเนี่ยได้เจอเข้ากับซองเกแล้วก็ดันเรียกชื่อผิดแหละครับว่าชื่อซอมบี้ซะงั้นนะทำให้ตัวของซองเกเนี่ยโกรธเป็นอย่างมากครับแต่โคมัสึก็ได้บอกว่าซองเกนั้นโชคดีมากๆนะที่รอดมาจากป่าที่อันตรายแบบนั้นได้แหละครับมันก็เลยทำให้เราเริ่มตังหงิดตังหงิดใจแล้วว่าชายคนนี้เนี่ยมันมี sense หรือมันมีค่า luck ตีโชคตีบวกสิบอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ถึงกระนั้นเองนะครับก็ไม่วายนะซองเกเนี่ยก็ได้เข้าไปในป่าพร้อมกับโคมัสึอีกครั้งและเขานั้นก็โดนสัตว์ป่าไล่ล่าจนวิ่งหนีกันอย่างอลหม่านกันเลยทีเดียวล่ะครับท้ายที่สุดแล้วนะเขาก็ดันปลอดภัยดีอีกต่างหากจากนั้นบทบาทของซองเกเนี่ยก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในช่วงของการล่าซุปสัตวรรษครับเขานั้นได้ปรากฏตัวที่บาร์ฮิฟวีลอชนะครับที่เขานั้นเป็นอีกหนึ่งนักล่าอาหารนะที่ถูกว่าจ้างให้ค้นหาซุปสัตวรรษที่ไอซ์เฮลนั่นเองครับเมื่อแล่นเรือเข้าสู่ไอซ์เฮลแล้วเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่แกลนเล็กนะครับได้เข้ามาบุกบนเรือซองเกเนี่ยก็ได้พยายามต่อสู้กับแกลนเล็กนะครับเพื่อทำการปกป้องลูกน้องของเขาโดยการขว้างมีดอิโต้ใส่แกลนเล็กครับแต่มีดที่ซองเกขว้างไปนั้นก็กลับปลิวไปอย่างรวดเร็วเพราะมันนั้นไม่มีผลกับตัวของแกนเล็กนั่นเองครับจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยซองเกเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถที่ชำนาญที่สุดของเขานั่นก็คือการวิ่งหนีล่ะครับท่านผู้ชมในระหว่างที่ซองเกนั้นกำลังจะเดินทางไปยังไอซ์เฮลคนอื่นๆนั้นก็ได้ใส่ชุดป้องกันความหนาวเย็นนะฮะอย่างตัวของ Lighter Suit ครับแต่ตัวของซองเกเขาเนี่ยไม่ได้ใส่เขายังคงใส่ชุดขนสีน้ำตาลของเขาอยู่เหมือนเดิมแต่เมื่อไปถึงที่ไอซ์เฮลแล้วนั้นเขาก็ได้เกิดอาการหนาวนะครับจนชักดิ้นชักงอกันเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วซองเกก็ได้รับชุดป้องกันความหนาวจากนักข่าวทีน่าที่นำมาใส่ให้ซองเกได้เดินทางไปพร้อมกับพวกนักข่าวทีน่านะครับรวมไปถึงตามพวก TORIKO ไปติดๆแต่ซองเกนั้นก็กลับเลือกเส้นทางลัดแหละครับเพื่อให้ไปถึงถ้ำของไอซ์เฮลได้เร็วที่สุดเมื่อเดินทางไปตามเส้นทางลัดนั่นแล้วครับซองเกก็ได้พบกับฝูงสัตว์ร้ายที่เรียกได้ว่าเป็นปีศาจจอมกระหายแห่งไอซ์เฮลนะครับอย่างกาอุจินอนขวางทางอยู่และด้วยการทะเลาะกันเสียงดังของซองเกแหละครับมันจึงทำให้กาอุจินั้นตื่นขึ้นและพวกเขาเนี่ยก็ได้วิ่งหนีกันอีกตามเคยแหละครับเมื่อพวกเขาหนีกาอุจิมาแล้วเนี่ยก็ต้องเจอเข้ากับหมาป่าน้ำแข็งที่ดุร้ายสุดๆวิ่งไล่กันอีกต่อหนึ่งนะครับหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆนะจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยซองเกก็ได้ล่วงลงมายังปากทางของถ้ำจนได้ทำให้ซองเกนั้นนะครับมาถึงถ้ำของไอซ์เฮลก่อนพวกTORIKOกันเลยทีเดียวเมื่อเข้ามาในถ้ำได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยซองเกนั้นก็ได้เจอเข้ากับบอสใหญ่ของไอซ์เฮลอย่างตัวของเฮลโบลอสครับที่ถูกแช่แข็งเอาไว้แถมยังเจอกับเทปเปที่ได้เข้ามาอธิบายว่าเฮลโบลอสนั้นถูก knocking เอาไว้เมื่อร้อยปีก่อนนั่นเองทีนี้เนี่ยซองเกนะครับก็ได้ทำการตามเทปเปไปโดยหวังว่าจะได้เจอกับซุปสัตวรรษนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยซองเกก็ได้เจอเข้ากับบ่อซุปสัตวรรษที่แห้งเหือดครับซึ่งในขณะนั้นเองที่ซองเกนั้นกำลังจะพูดออกมาว่าซุปสัตวรรษนั้นแห้งหมดแล้วเขาก็กลับถูกเทปเปนั้น knocking ร่างกายไม่ขยับซึ่งที่เทปเปนั้นไม่อยากให้ซองเกพูดว่าซุปสัตวรรษหมดแล้วมันก็เป็นเพราะว่ารอบๆนั้นมีเครื่องดักฟังของผู้ว่าจ้างของคาเนลอยู่นั่นเองถ้าคาเนลนะครับรู้ว่าซุปสัตวรรษไม่มีแล้วเนี่ยเขาจะทำการทอดทิ้งพวกนักล่าอาหารทั้งหมดไว้ที่ไอซ์เฮลนั่นเองครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคาเนลนั้นก็ได้รู้เข้ามันจึงเป็นผลนะครับทำให้พวกนักล่าอาหารได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่ที่ไอซ์เฮลในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังสิ้นหวังอยู่นั้นซุปสัตวรรษก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ในตอนท้ายที่สุดแล้วนั่นเองนะครับซองเกที่ได้ถูก knocking ไว้อย่างยาวนานนั้นก็ได้ถูกปลด knocking ไปได้และในตอนที่พวก TORIKO นั้นกำลังจะจนมุมเนื่องจากหาทางออกถ้ำไม่ได้นั่นเองครับซองเกก็ได้นำทางทุกคนไปเจอกับทางออกได้สำเร็จแหละครับซองเกพยายามให้ผู้อื่นนั้นสำนึกบุญคุณของตัวเองนะแต่ทุกคนเนี่ยก็กลับไม่สนใจเลยสักนิดครับเมื่อจบเรื่องที่ไอเฮลแล้วนั้นซองเกก็ปรากฏตัวอีกครั้งนะครับที่เมืองไลฟ์ที่เขานั้นได้ผ่อนคลายอยู่ในบ่อฉลามออนเซ็นโดยที่ร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วย Doctor Fish เพราะร่างกายของซองเกนั้นสกปรกมากนั่นเองครับจากนั้นซองเกก็ได้ปรากฏตัวอีกรอบหนึ่งได้แข่งขันนะครับในการเอาอาหารให้กับคริสนะครับซึ่งเป็นเนสซี่เจ็ดสีสัตว์เลี้ยงของฟอนเดอร์โบโนนะครับได้กินนั่นเองเพราะมันนั้นกำลังเบื่ออาหารอยู่ซองเกนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นในการใส่ชุดเจ้าหญิงนะครับที่เขานั้นถูกจำชื่อผิดเป็นทอมมาอีกด้วยนะโดยที่ตัวของซองเกนั้นแต่งเป็นเจ้าหญิงเพราะว่าเขานั้นต้องการเรียกร้องความสนใจของคริสครับเพราะมังกรนั้นชอบลักพาตัวเจ้าหญิงนั่นเองอีกทั้งอาหารของซองเกที่เอามาให้คริสนั้นก็คือ Miracle Drop เป็นลักษณะลูกอมหลากสีครับเมื่อเขย่านั้นมันก็จะเปลี่ยนรสได้อีกด้วยอย่างไรก็ตามแล้วคริสก็ไม่ได้สนใจ Miracle Drop เลยครับคริสนั้นได้กินซองเกเข้าไปทั้งตัวนะครับแล้วก็บ้วนทิ้งออกมาอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเมื่อจบเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ยซองเกก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในช่วงที่พวก TORIKO นั้นออกไปตามล่าเมลโลโคล่าครับซองเกได้ปรากฏขึ้นมาบนเรือ Deluxe Carriage นะครับซึ่งเป็นเรือที่หรูหราขนาดใหญ่ตลอดการเดินทางนั้นซองเกได้สนุกสนานอยู่กับงานเฉลิมฉลองและวัตถุดิบสำหรับอาหารรสเลิศที่มีอยู่อย่างมากมายครับพอตกกลางคืนแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปร่วมงานเต้นรำที่จัดขึ้นในห้องอาหารซองเกได้เต้นรำกับทีน่าแหละครับที่เป็นนักข่าวแต่ก็เต้นได้ไม่นานนะครับเพราะว่าซองเกนั้นก็ได้ถูกควบคุมตัวไปขังเลยครับเพราะว่าเขานั้นกำลังแอบลักลอบขึ้นมาบนเรือได้นั่นเองอย่างไรก็ตามแล้วซองเกได้หนีออกมาจากคุกได้พร้อมกับการกระโดดลงเรือไปพวกเขาเนี่ยได้ลอยน้ำนะครับจนไปเจอกับเกาะแห่งหนึ่งพวกของซองเกนั้นได้เริ่มทำการสำรวจเกาะนั้นนะครับจนกระทั่งพบกับ Water Tiger และเขาเองนะครับก็ได้ใช้ความสามารถที่ดีที่สุดของเขาอีกตามเคยนั่นก็คือการวิ่งหนีแหละครับซองเกนั้นวิ่งหนีมาเรื่อยๆนะจนเจอเข้ากับพวก TORIKO อีกครั้งหนึ่งเมื่อจบเหตุการณ์ในครั้งนั้นแล้วซองเกเนี่ยก็ได้มีบทบาทอีกครั้งนะในเทศกาล Gourmet Temple ครับซองเกนั้นได้เข้าร่วมการแข่งขัน Foodman โดยการดึงมีดออกมาจากเขียงให้ได้แต่ตัวของเขาก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จต่อมาก็จะเป็นช่วงของ Surprise Apple นะครับที่ซองเกนั้นได้สร้างปาฏิหาริย์เป็นอย่างมากเพราะเขานั้นสามารถทำ Surprise Apple ให้มีระดับความตกใจเนี่ยอยู่ถึง แปดสิบ กันเลยทีเดียวครับและวิธีที่จะทำให้ Apple ตกใจได้ขนาดนี้นะก็คือการผายลมตดใส่ Apple นั่นเองทีนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลการแข่งขันการทำอาหาร Gourmet Service ครั้งที่ ห้าสิบ ซองเกได้แต่งหน้าใส่วิกผมและใส่ชุดที่แบบว่าคิดว่าเป็นงานประกวดนางงาม Miss Universe กันเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับผู้ตัดสินก็รู้สึกรังเกียจรูปร่างหน้าตาของซองเกจนไม่ยอมให้ซองเกนั้นเข้าร่วมงานนี้กันเลยทีเดียวเรื่อยๆมาเลยนะครับกับในตอนที่ช่วง TORIKO นั้นได้ทำทุเรียน bomb แตกออกมาซึ่งมันนั้นจะทำการส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วโลกจนทุกคนนั้นสลบครับแต่ตัวของซองเกนั้นกลับยืนยิ้มเพราะว่าตัวของเขาไม่เหม็นเลยนั่นเองครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นเหม็นกว่าก็เป็นไปได้ ต่อมานั้นก็เป็นช่วงที่สี่อสูรนะครับได้ปรากฏตัวออกมานะซองเกเนี่ยได้ยินเรื่องของสี่อสูรเข้าครับเขาจึงได้ตัดสินใจในการต่อสู้กับพวกสี่อสูรแต่เมื่อเขานั้นนะครับได้เห็นสี่อสูรตัวจริงแล้วเขาก็เกิดหวาดกลัวขึ้นมาแล้วก็ทำการวิ่งหนีอีกตามเคยเมื่อพวก TORIKO นะครับจัดการกับสี่อสูรไปได้แล้วเนี่ยซองเกนั้นก็ได้ฉลองความสำเร็จของพวก TORIKO อีกด้วยและหลังจบเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลอาหารครับซองเกได้เข้าร่วมงานที่นี่ด้วยครับโดยมีทีน่าสัมภาษณ์เขานะเขาได้บอกว่าตัวของเขานั้นได้เข้าแถวมาแล้วหกสิบสามวันเพื่อที่จะได้เข้าร่วมงานกันเลยทีเดียวเมื่อมาถึงในงานแล้วเนี่ยซองเกเนี่ยก็พยายามที่จะหาที่นั่งเพื่อรับชมการแข่งขันแต่อย่างไรก็ตามครับซองเกนั้นก็กลับรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ได้ที่นั่งในปกตินะครับไม่เหมือนกับพวกสี่จตุรเทพที่ได้นั่งเก้าอี้ วี ไอ พี อีกด้วยเมื่อพวกสมาคมนักล่าอาหารได้เข้ามาป่วนการแข่งขันซองเกและลูกน้องของเขาก็เกือบจะโดนสัตว์ร้ายเข้ามาทำร้ายครับแต่ตัวของเซซุโนะนั้นก็ได้เข้ามาช่วยพวกเขาเอาไว้ได้อย่างฉิวเฉียดกันเลยทีเดียวล่ะครับก็เป็นอันจบบทบาทของซองเกในอนิเมะกันแล้วล่ะครับนับได้ว่าเป็นตัวละครที่ไปโผล่ในทุกงานทุกอีเวนต์ทุกภาคทุกเหตุการณ์กันเลยนะโว้ย
いいか、こういう戦いはゲームで慣れっこだ。まずはボスクラス。
ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทของซองเกในมังงะกันบ้างครับซึ่งตัวของซองเกนั้นก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายนักนะหลังจากในศึกเทศกาลอาหารได้จบลงประมาณหนึ่งปีครึ่งนั่นเองซองเกนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไปยัง World Kitchen เพื่อกล่าวอำลากับพวกสี่จตุรเทพและโคมัตสึก่อนที่พวกเขานั้นจะออกเดินทางไปยังโลกกรูเม่นั่นเองครับหลังจากนั้นซองเกและบุคลากรที่มีทักษะในโลกมนุษย์หลายคนก็ได้ทำการเดินทางไปยังโลกกรูเม่นะครับเพื่อช่วยเหลือพวก TORIKO นั่นเองเมื่อซองเกมาถึง Hack Food World แล้วเนี่ยรินก็เข้าใจผิดแหละครับว่าซองเกนั้นเป็นคนที่อาศัยอยู่ใน area ที่แปดเพราะว่าตัวของซองเกนั่นเองครับหน้าตาเหมือนโยไคเป็นอย่างมากอะนะฤาษีดารุมะเองนะครับก็ยังบอกเองนะครับว่าซองเกนั้นเป็นเหมือนโยไคจริงๆทีนี้เนี่ยซองเกก็ได้ขึ้น Cat Bus ที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับรถบัสนะครับและเดินทางไปยัง area ที่เจ็ดครับเมื่อมาถึง area ที่เจ็ดแล้วซองเกก็ได้ออกสำรวจพื้นที่ในทันทีนะจนเขาได้เจอเข้ากับลิงยักษ์สามตัวซึ่งลิงพวกนั้นก็ได้เห็นซองเกก็ตกใจเป็นอย่างมากล่ะครับจากนั้นพวกลิงเนี่ยก็ได้เริ่มปฏิบัติต่อซองเกราวกับว่าตัวของเขานั้นเป็นราชาของพวกมันกันเลยทีเดียวพร้อมกับการที่พวกลิงนั้นได้พาไปยังต้นเบิร์ดคายในทันทีครับหลังจากนั้นซองเกก็ได้กินแพนะครับจนเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะซองเกได้ถูกลิงพวกนั้นนะครับอุ้มไปราวกับว่าเป็นบุคคลในตำนานจนเมื่อราชาวานอนแบมิน่านะครับได้เห็นซองเกแล้วเนี่ยราชาวานอนก็คิดว่าตัวของซองเกนั่นเองครับเป็นเหมือนคนรักของเขาที่มีชื่อว่าแบมิน่าอีกด้วยมังกี้คิงนะครับได้เชื่อว่าคนรักของเขานั้นได้ฟื้นคืนชีพกลับมาจากหลุมศพพร้อมกับการได้เต้นระบำกับซองเกและจูบซองเกเหมือนคนรักกันเลยทีเดียวแหละครับอย่างไรก็ตามแล้วนะมันก็ทำให้ซองเกนั้นกลัวจนได้หมดสติไปในอ้อมแขนของราชาวานอนกันเลยทีเดียวทีนี้เนี่ยซองเกเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่พวก TORIKO นั้นจัดการกับอาคาเซียและนีโอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นั่นเองนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าซองเกแม้ว่าตัวเขาจะอ่อนแอและไร้ความสามารถเขี้ยขาดแล้วครับและอาจจะเป็นนักล่าอาหารที่แย่ที่สุดในเรื่องแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขากลับมีโชคอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทำให้เรานั้นนึกย้อนไปในเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดแหละครับแม้ว่าตัวของซองเกนั้นจะเจอกับอันตรายขนาดไหนเขาก็รอดมาได้เสมอโดยแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บกันเลยทีเดียวมิโดรานั้นได้ทำการก๊อปปี้โชคแห่งอาหารของซองเก และได้ใช้มันในการฟื้นฟูโลกมนุษย์ให้กลับสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งและในตอนสุดท้ายนั่นเองครับของเรื่อง TORIKO ซองเกนั้นก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในงานแต่งของ TORIKO และรินพร้อมกับการที่เขานั้นได้กินเมนู full course ของ TORIKO อีกด้วยครับก็เป็นอันจบบทบาทของซองเกในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับ
いらないどころか無視しやがって。これでも食らえ。
ทีนี้เราจะมาดูเมนู full course ของซองเกกันบ้างครับเมนู full course ของซองเกนั้นก็นับได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่หาได้ทั่วไปเลยนะมันเนี่ยมีความอร่อยในตัวที่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวล่ะครับอีกทั้งตัวของซองเกนั้นก็ดูเหมือนจะมีความภาคภูมิใจในเมนู full course ของตัวเองเป็นอย่างมากอีกด้วยเรามาดูกันที่จานออเดิร์ฟกันก่อนเลยครับนั่นก็คือ golden caviar นะระดับความยากอยู่ที่สองมันนั้นเป็นไข่ปลาคาเวียร์สีเหลืองอร่ามนะครับที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าไข่ปลาคาเวียร์ทั่วไปมีความอร่อยเป็นเอกลักษณ์ซึ่งราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมต่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนครับจานต่อไปก็จะเป็นจานซุปนะครับอย่าง Snake Frog Liver นะระดับความยากอยู่ที่หนึ่งครับตับของ Snake Frog นะครับจะเป็นอาหารอันโอชาและสามารถนำมาทำเป็นซุปชั้นดีที่หาซื้อได้ง่ายนะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถนำมาดองในสุราก็จะทำให้เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยอดนิยมอีกด้วยทีนี้เนี่ยเรามาดูจานปลากันบ้างครับอย่าง striped salmon ระดับความยากน้อยกว่าหนึ่งครับมันเป็นปลาแซลมอนที่พิเศษนะครับตามตัวของมันนั้นจะมีสีน้ำเงินอมฟ้าสวยงามอีกทั้งเนื้อของมันเนี่ยก็ยังมีรสเลิศเป็นอย่างมากอีกด้วยจานต่อไปจะเป็นจานเนื้ออย่าง crab pig ครับเป็นหมูตัวสีชมพูเนื้อของมันนั้นจะเป็นเนื้อปูที่มีไขมันหวานฉ่ำเป็นอย่างมากมีระดับความยากอยู่ที่แปดจานถัดไปเนี่ยก็คือจานหลักอย่าง baby Galalatter นะครับมีลักษณะเป็นจระเข้สีแดงที่ดุร้ายเป็นอย่างมากมีระดับความยากน้อยกว่าห้าเนื้อของมันนั้นจะมีรสชาติคล้ายๆกับสเต็กเนื้อสันนอกคุณภาพสูงเนื้อของมันจะถูกเคลือบไปด้วยชั้นไขมันนะครับที่เป็นเหมือนกับน้ำแข็งที่หวานและอร่อยรวมไปถึงส่องประกายน่ากินเป็นอย่างมากทีนี้เนี่ยเรามาดูที่จานสลัดกันบ้างนะนั่นก็คือกะหล่ำปีอัลมอนด์ครับระดับความยากเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งมันนั้นเป็นพืชผักที่พบได้ทั่วไปในโลกมนุษย์แม้ว่าทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันจะเป็นผักครับแต่กะหล่ำปีนี้เนี่ยกลับมีรสชาติที่เหมือนกับแอลมอนด์เป็นอย่างมากอร่อยกรุบกรอบเหมาะจะนำมาทำเป็นของทานเล่นจานถัดไปเป็นขนมหวานนะครับอย่าง white apple ระดับความยากน้อยกว่าหนึ่งครับลักษณะของมันนั้นเป็นแอปเปิลสีขาวที่ออกผลในช่วงฤดูใบไม้ผลิปริมาณน้ำตาลของแอปเปิลชนิดนี้สูงกว่าแอปเปิลทั่วไปเป็นอย่างมากคนจึงนำมานิยมคั้นเป็นน้ำนะครับและเอาน้ำไปทำเป็นค็อกเทลนั่นเองและเมนูสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องดื่มอย่าง Energy Hennessy ครับระดับความยากน้อยกว่าหนึ่งมันคือบรันดีนะครับสีน้ำตาลที่มักจะเสิร์ฟกับร้านอาหารสุดหรูหราหลายแห่งทั่วโลกมีระดับความยากน้อยกว่าหนึ่งครับดูทั้งหมดทั้งมวลนะครับ full course ของเขาเนี่ยก็จะดูธรรมดากันซะเหลือเกินนะช่างแตกต่างกับโชคแห่งอาหารของเขาเหลือเกินครับที่เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีโชคแห่งอาหารมากมายมหาศาลนะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเมนู full course ของซองเกครับต่อมา
俺様の顔が利くみたいでタダで食えるらしいぞ。さすが。
ต่อมานั้นเราจะมาดูความสามารถของซองเกกันบ้างนะ แม้ว่าตัวของซองเกนั้นจะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่อ่อนแอกันซะเหลือเกินในเรื่องครับเขานั้นออกไปผจญภัยในที่ต่างๆที่อันตรายมามากมายแต่ตัวของเขานั้นก็กลับสามารถรอดมาได้โดยที่แทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นมีโชคแห่งอาหารที่มหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อครับมันจึงเป็นสาเหตุที่ซองเกนั้นได้เจอกับพวก TORIKO อยู่บ่อยครั้งและมักจะแทรกอยู่ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญเสมอครับเราจะสังเกตได้เกี่ยวกับเรื่องราวของซองเกนะว่าตัวของเขาเนี่ยมีทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับโชคเป็นอย่างมากในภาคโลกกรูเม่นั่นเองครับเขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกส่งไปยังโลกกรูเม่เพื่อช่วยเหลือพวก TORIKO อีกด้วยครับและเขานั้นก็ได้มีบทบาทในการให้มิโดระนั้นก๊อปปี้โชคแห่งอาหารจนสามารถฟื้นฟูโลกให้กลับมาอุดมสมบูรณ์สุดๆอีกด้วยก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เหนือความคาดหมายเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวอาวุธของซองเกในเนื้อเรื่องนั้นที่เราจะได้เห็นกันนะครับเขาจะใช้ขวานเป็นหลักแต่ก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะใช้มันเป็นแบบไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะท่าที่ซองเกใช้ให้เห็นในเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีอยู่ท่าเดียวแหละครับนั่นก็คือซองเก smash ครับเป็นการที่ซองเกนั้นจะทำการขว้างขวานของเขาออกไปใส่ศัตรูนั่นเองอย่างไรก็ตามแล้วนะครับตัวละครอย่างซองเกนั้นก็ไม่น่าจะมีใครทำอันตรายอะไรเขาได้นะเพราะตัวของเขานั้นมีโชคแห่งอาหารที่เหลือขนานับถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆในเรื่องก็น่าจะเหมือนคิงในเรื่องวันพันแมนนั่นแหละครับหรือจะเป็นมิสเตอร์ซาตานจากเรื่องดราก้อนบอลก็ตามครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีความสามารถในการวิ่งที่เหนือชั้นเป็นอย่างมากนะน่าเอาไปแข่งนักกีฬาโอลิมปิกซะเหลือเกินรอดมาได้ทุกสถานการณ์กันเลยทีเดียวล่ะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็กลับเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ใครชอบความเปิ่นๆฮาๆของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าก็จะติดเขางอมแงมกันเลยล่ะครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถของพี่ซองเกของเรากันแล้วล่ะ
あんた美食屋でしょ、ゾンビ。
違う、俺様はゾンビだ。
มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของซองเกกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันบ้างครับคนแรกเลยก็น่าจะเป็นเบสหรือลูกน้องของเขานะครับอย่างตัวของมานาบุและชุซากุนะครับซึ่งเรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นนับถือตัวของซองเกแบบงงๆเป็นอย่างมากนะว่าเขาเชื่อว่าซองเกนั้นเก่งและชี้นำว่าเขาให้ไปหาสิ่งที่ตื่นเต้นอยู่เสมอครับทั้งคู่นั้นประจนภัยไปพร้อมกับซองเกในทุกๆที่นะแม้ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งทั้งอย่างในตอนท้ายของเรื่องนั้นทั้งคู่ก็ได้กินเมนูฟูคอร์ร่วมกับซองเกอีกด้วยครับมันให้อารมณ์คล้ายๆกับบากี้กับพวกลูกสมุนของบากี้กันเลยนะฮะจากเรื่องวันพีซคนต่อไปนะก็คงจะเป็นนักข่าวทีน่าแหละครับนักข่าวสาวนี่แหละครับที่เธอนั้นมักจะเจอกับซองเกอยู่บ่อยๆและเรียกชื่อของซองเกผิดอยู่เสมอครับตัวเธอนั้นมีบทบาทในการเดินทางไปพร้อมกับซองเกในตอนที่อยู่ไอซ์เฮลถึงแม้ว่าเธอนั้นจะรู้สึกหมดหวังในตัวของซองเกแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยซองเกนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่พาตัวของเธอรอดออกมาจากไอซ์เฮลได้กันเลยทีเดียวมาต่อกันเลยนะครับกับพวกเทริโกะและโคมัตสึที่ว่าเขานั้นมักจะเรียกชื่อของซองเกผิดว่าซอมบี้อยู่เสมอโทริโกะนะครับในตอนแรกมองว่าซองเกเป็นนักล่าอาหารทั่วไปไม่ค่อยมีฝีมือแต่เขานั้นก็ไม่ค่อยมองว่าซองเกนั้นเป็นตัวถ่วงแต่อย่างใดครับอีกทั้งในตอนท้ายนั้นนะครับก็ยังได้ซองเกนี่แหละครับที่มีโชคแห่งอาหารของเขาจนสามารถช่วยโลกเอาไว้ได้นะจนโทริโกะนั้นจะต้องมองเห็นความสำคัญของซองเกและชวนแกเนี่ยมาร่วมงานกันเลยทีเดียวครับเรื่องความสัมพันธ์ของซองเกกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะ
こんなじゃがいもがあるか。
だからアイスシュガーだって言ってるでしょうが。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องลับๆของซองเกกันบ้างครับข้อแรกครับจากการสำรวจคะแนนความนิยมของตัวละครเรื่อง TORIKO ซองเกได้อยู่ในอันดับที่สิบหกครับข้อที่สองนอกจากลูกน้องของเขาแล้วก็ไม่มีใครเลยนะครับที่เรียกชื่อของเขาได้ถูกครับข้อที่สามในอนิเมะทั้งหมดนั้นซองเกถูกเรียกชื่อผิดไปทั้งหมดสิบเก้าครั้งครับเพื่อนๆเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของชายผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยโชคแห่งอาหารที่มีชื่อว่าซองเกที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมมาเพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับหากข้อมูลที่ทางเรานั้นรวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยรวมไปถึงเพื่อนๆนั้นสามารถใส่แท็กเวลานะครับเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลที่ทางเราตกหล่นไปได้อีกด้วยเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex นะครับของ TORIKO ยอดคนเปิบพิสดารนะครับสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นเรานั้นจะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากล่วงหน้าไปด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ